กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเห็นเฮาอยู่ไหม
เห็น
มาคือผู้ห้องให้การชาหัวให้ เมื่อยหน้าผักผ่อนอยู่เมื่อย เมื่อยแห้ง
วิธีสระผม
แม่ใหญ่เพิ่นมาแต่อันชิดเบสพี่น้องเอ้ย
หากว่าป้าเขาโกหอก
<laughs> ไปกับพ่อแม่ ไปหอดใจแม่
พวกแก ข้างมันดงหัว
หอดบันดงผู้
อืม
ฟ้าโต ไปหอดหน้าบันดงผู้มันคานเลยเนาะมื้อนี่
หมอหมอ
แม่น
แม่น
ข้างข้างบอ
<laughs> แม่ใหญ่ว่าจักวัน
เออ
วันคาน
แม่จะคือบ่ตัดผมสั้นแม่ใหญ่
อืม
บ่มักบ่
บอ
มันบ่มัก ผมไม่ใหญ่นะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้งอกออกนะงอกกันหน่อยนะแม่ งอกลกออกแล้วก็เบิด
อืม
บางคนนั้นอายุสั้นนี่นั่นต้องสะมีแต่อันย่อมเอาแต่ไม่ใหญ่เฮานะเฮ้อ เพิ่นบ่มักงอก ออกเล็กๆน้อยๆงอกก็งอกอยู่พี่น้องแต่ว่าลกออกแล้วก็เบิด
ท่านน่ะเพิ่นก็
สาหัวให้ลูก
สาหัวให้ลูกท่านนี่ก็สาหัวให้แม่ใหญ่
เกาแห้งอยู่บ่
อืมแล้ว
มีแห้งอยู่นี่
มาแห้งโคตร
มีแห้งโพด
ยังแม่ใหญ่ไปแห้งโพดบ่
เกาแห้งโพดบ่
อืม
โอ้เฮาเกาให้อีแม่นั้น จ้วจ้วหมูพี่น้องเกาแห้งโพดว่าซั่น เกาแห้งก็สิค่อยๆให้
เมื่อยมาโจ้ไม่อยากหอดเมื่อย
เออบ่ใช่ไหม
ภาคตาตะปวกไปอีก
ปลา โต บ่ได้ปลาโตได้แต่เขียดพี่น้อง
ไปเอ่อบ้านดงหาเขียดป๊าด สองหมู่สามหมู่คนเพิ่นอันเขาเจ้าหาไปขาย
อืม เสียแต่มีครีมหนวด ครีมหนวดผม
เฮาก็เห็นเพิ่นหาหลายเฮาก็หา
มีว่าแม่เขียดทางไหน
อ้าว
เออ
กูว่าพ่อโต
<laughs> หลายไม่ใหญ่บ่ได้พอโตได้แต่เท่าแม่ อัน เมื่อเช้านี้เขาก็เอาเขียนไปให้พุทธบอยแม่ ฝากไปให้แม่ทมินครับตัวเขาไปหาเมื่อวานเอาเขียนแหงค่ะแม่น้ำ
เออ
แม่ว่าหกแห้งเขา
หมอมือเรามากินแล้วนะ
ไม่เฮ็ดไม่กินโลด
แต่ เออมันก็มีหยากงานยาก
อืมบ่มวยเห็ดเนี่ย
อืม
เนี่ยว่าสิแกล้งกัน
แม่คือเอาเขาเอามาเปลี่ยน
ไปเลือกเอาซะนะ เอาเศษแห้งอยากได้ก็มาเอาไปกิน
เจ้าแต่มุ้ยคิมหนูตัดปลายออกบ่แม่
อืมให้กันตัดหาย
ถ้าสิตัดหาย
มันอันนั้นพวกมันเปื่อยพวก
เออถ้าสิตัดหาย เดี๋ยวเขาไปหามีตัดมาตัดหาย
บดีแหละมื้อนี้วันคาน
สิตัดปลายออกแล้วก็สิไล่พี่น้องเลย
คือบ่ตัดปลายซะก่อน
อืมตัดปลายแล้วสิไล่ มีใหญ่แล้วแล้วพี่น้อง เปลี่ยนบัดนี้ เท่าแม่บัดนี้
นะเพื่อน
เพิ่นมาแต่หาอยู่หากิน
แม่นี่เกาแห้งๆโลดคันขนาดเลย
เท่าแม่นะก็จนเล็บเฮาสิหักพุ่นแหละ หักไว้เลยนิ้วหนึ่ง นอนลงลูก หาตัดให้ได้อีแม่เพิ่นเพิ่นจังหวะนะ ตะกี้ก็ไปเฮ็ดกับพ่อแม่ใหญ่
ปลาเฮีย
หาตัดให้เนาะแม่มันจะอันนะ ตัดนั่นนี่นะนี่นอนนั่นนี่แหละ <laughs> มันจูดิน จ้าเหมือนนะหว่าตัดให้เพิ่นเสีย
มันก็อีกจานตัดหาย
นะ นี่อันนี้ เดี๋ยวจะผมกาย เดี๋ยวอยู่ดีสิ
อันนั้นเกาบ่แห้งมันบ่อยากออกอัน มันเป็นรังแค
น่าบอกบอกเป็นรังแค่
โอ้ยคันคือยังในรังแคก็ได้ บามือสองมือ คัน
เก้าให้ไม่ใหญ่เอาเก้าคืออีแม่ได้แต่อีจะว่าเหาะเบิดบ่จัก เอาเก้าแห้ง เปื้อนพี่น้องเลย ถ้านางอยู่สิบ่งามปานใดขอโทษขออภัย
แล้วกลางหัวนั่นลอย เอออีแม่ว่ะ
เน่เน่โอ้ตกสั
เออเออเออ เออ เออกับพ่อเป๊กเบิ้ง
นี่ก็ควรบ่
เขาเรื่อง
ก็เพื่อน
อืม
ระบบทำแม่ต้องเอาแบบเรียบฮักพี่น้องเออ
อืมสร้างเองก็จนว่า ลอย
เฮากับขั้นคัน ที่เขาไปฆ่าอีกของหน้า
เอาเก็บมาปิ้งก้อนหา
มาเรือตัวใหญ่มันนะแม่
อืม
ไปสิ
เทใส่ขู่แล้วก็แม่ขู่ในส่วนพักนะ มันจังเลือกง่าย
เอามืออื่นเลยสิ
เออแท้
เห็ดแห้ง มันจะเห็ดกระแดด เนื้อกับมันแรงมันสิบีบไว้
เขาจะเข้ามาละ
ผ้าอุใส
เบิ่งเสาในงามแต่แท้เป็นกำ
ไปนะ ไปบุญเจ้าก็งามก็ก็ ก็มาแบ่งว่าเป็นเข้าแก่
งามแรงว่าง้อควายลงผ่า
อืม
หรือว่าเป็นผ่าเลย
ตอนเช้า เริ่มหุ่ม
เดี๋ยวผ้าเอา ผ้ามาเอาเท่า
อืม มาเผอบ่เป็นตาบ่
อืม ลายเขียดทางนะทางลุ่ม
อืม
เทิงนะทาง
อ้าวแม่พอโตเฮา บ่ให้หูตกไปแล้ว
เขียนหน่อยเขียนข้าข้ามก็มีบ่
ว่ามีแต่เห็นหม
เขียนโม่
เขาหาขวด
ก็สิมีแล้วขวด
เขาเขาขวดขายเลย
อืมเขาหาไปขายมื้อนี้เด้
อืมเหมือนนี้มันข้ามแต่ละมันดง
อืม
อืม
ก็หาไปขายมื้อนี้
ไปกินปีกปลาคอง
เออเขาก็ตึกปลาหวยเว้ย
อืม ปลาคองบ่ได้มันยากเนาะ
โอ้ยน้ำยังหลาย
น้ำลงว่าจะไปใส่เบ็ดปลาหลาด เล็บเบื้องเก้าธนัดประทัด เบื้องเก้าบัธนัดอีก
เบิ่งนั่นนี่บัดไล่ออกเบิดแล้วบัดนี้ เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดมาเบิ่งยังเห็นอยู่ได้
มันเป็นนางหัวมันแห้งได้ไหม บัดบัดบัดอันนั้นมันเป็นผูกขืนมากเก่า
หัวเกิดของแท้
เป็นนางหัวแห้งนะที่เป็นเสือล่าเนี่ย นั่นแหละ
อืม
เก้าอะเบิดบัดอันไล่แล้ว หัวแห้งมาเบิ่งเป็นแผ่นนี่คือเก่า ได้ค่ะบ่
อืมแห้ง
เฮ็ดหยังแล้วสิไปเฮ็ดกินซอยแม่ปุ้ง แม่ปุ้งเพิ่นสิอัน แกงหยอดพร้าวใส่ไก่ กินให้มันใหญ่แบะมื้อน่ะแซ่บ
โอ้ยซุมเตงกะเห็ดแนวนี้ได้ซุมเตงกะแลกกันกับหมอเงินพากันซาให้กันกับหมอเงิน นอนเตียง ไปเฮาคือเจ็บกันข้อว่าซากับหมอเงินวะ
จ้าคันมาใส่บริการเฮานั้นบ่เจ็บ
เนี่ยได้หมู่ไปจะได้หัวสิบหา หัวสิบหาแบบบ่มีเครื่องเป่าเครื่องรีดเลยเฮาหลบไปรีดโดดิ
หัวส บ
บางนี้น่ะปุ้ยจะตัวเบิ่งโดผมเฮากับมาพูมองเงินเห็ดใหม่บ่ละรีดไปรีดมากก็ยอมแล้วว่าซั่น รีดก็รีดคือโดยจะผมใหม่ แล้วก็ใส่
อ้าว น่ะนั่นมาเลย
เนี่ยแล้วเฮามันหึนเอาคันหมูได้คงใหญ่เลย
เพิ่นมาเฮ็ดได้ก็บ่ขาดบ่แน่
พี่น้องเอ้ยภาษาบ่เคยได้จักเถื่อหึนมาเห็นตีโลก
อิหยังเฮ้ยอันน่ะของแจกบ่
ของแจกของแจกนั่งน้องนีดนะมาให้ น้องนีดลกนะชวนน้องนีดมาให้
หยัง
ตะกัว
อันนี้หัวผักบัวผักบัวใหญ่
อืม
ผักที่ดอกอันเขาเฮ็ดหยังก็กินในขีดพะนะอัน
เออ
ยอดละยอดละนะฮะนะ
ปุ๊บหาแม่เอาต้น
เออ
อืมปลูกก็ได้แล้วหากมัน
เอาบัวแบ
เออได้สิปลูกอยู่
เต็ม
ผ่านกล้องนี่เบิ่งกล้องค่อยแน่
โอ้ถ่ายแต่ไปผู้
อืม
เป็นเช้านาทีเลยติ
บ่ตอนนั้นหยุดไว้
ปวดหน้าแขนเปื้อนเจ้าหน้าที่
สิบเอ็ดนาทีพอดีพี่น้องเอ้ย
ตา ตาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่
โอ้ยคือบ่ล่างแล้วเลยจังล้าเลย
ยังฉี่ซะซ้อนคำเถื่อพู
เออห้อยสบายดีป่ะลูกนะกว่าลูกมาหน้ากล้องแท้
สวัสดีป้าลุงนะ
หากระสะผมพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
สบายดีพี่น้อง
จับเป็นที่ไปยุ่งไผกับสังน้องเดือนในขบักคุ
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนในเด้อจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง